นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ดำเนินนโยบายมุ่งเน้นดูแลสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกัน เพื่อช่วยเหลือสังคมจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และต่อเนื่องด้วยโครงการลมหายใจเพื่อน้อง ช่วยเหลือเยาวชนจากวิกฤตการศึกษาจึงจัดพิธีมอบเงินสนับสนุนแก่กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.เพื่อจัดตั้งกองทุนแรกเริ่มศูนย์ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในวิกฤตการศึกษางบประมาณ 20 ล้านบาท เบื้องต้นสามารถช่วยเหลือเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยทางสังคมอย่างน้อย 241 คน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาในปี 2565 ร่วมสนับสนุนการศึกษาแก่เยาวชนภายใต้โครงการลมหายใจเพื่อน้องทั้งสิ้น 171 ล้านบาทอีกทั้งได้ดำเนินโครงการลมหายใจเพื่อเมืองสนับสนุนเป้าหมายของกรุงเทพมหานครในการปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้น โดยปตท.จะร่วมปลูกต้นไม้ 100,000 ต้นในพื้นที่ของปตท.และพื้นที่ของกทม.โดยนำร่องพัฒนาพื้นที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 6 ซึ่งเป็นพื้นที่ของปตท.ที่จะพัฒนาให้ใช้ประโยชน์และมุ่งให้เกิดพื้นที่สีเขียวควบคู่กันต่อไปในอนาคตสอดคล้องกับนโยบายการเชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวของกทม.นอกจากนี้ได้ร่วมกับกทม.ปลูกต้นไม้ในพื้นที่สวนสาธารณะ อาทิสวนจตุจักร สวนรถไฟและอีกหลายพื้นที่ที่สำคัญทั่วกรุงเทพ เพื่อช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์กักฝุ่นและมลพิษ รวมทั้งยังเป็นการช่วยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ปลูกให้ร่มเงาและเพิ่มความน่าอยู่ให้กับสังคมเมืองอีกด้วย
โครงการลมหายใจเพื่อเมืองนะครับ ก็คือมีการร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะปลูกต้นไม้ 100,000 ต้นนะครับในพื้นที่ของปตท.เองและในพื้นที่อื่นๆของกทม.เพื่อปรับภูมิทัศน์กทม.ให้เขียวชอุ่มขึ้นนะฮะตามโครงการของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ
ทั้งนี้การพัฒนาพื้นที่สีเขียวเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของปตท.มาโดยตลอด อีกทั้งปตท.สนับสนุนเป้าหมายของประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยได้กำหนดกลยุทธ์ 3P ได้แก่ Pursuit of Low Emission ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการ Portfolio Transformation ปรับพอร์ตการดำเนินธุรกิจสู่ธุรกิจสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Partnership with Nature and Society ดำเนินการปลูกและบำรุงรักษาป่าร่วมกับภาครัฐและชุมชน มุ่งสู่การเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากชั้นบรรยากาศ ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดจะร่วมผลักดันองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ต่อไป กนิษฐา นาชม รายงานค่ะ